ว้าว อ่ะขอให้โชคดีนะโชคดีเรื่องเงินโชคดีเรื่องความรักโชคดีเรื่องหน้าที่การงานการอุปถัมภ์ค้ำชูมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเงินเดือนเพิ่ม <laughs> ดีมากเลยอ่ะ แต่นะคะเรื่องงานเนี่ยมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้เครียดถ้าใครอยู่ในองค์กรใหญ่ๆนะจะแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย นะคะต้องอยู่ให้เป็นต้องอยู่นิ่งๆต้องอยู่ให้เป็นถ้าเรื่องงานนะคะมีความโลเลในเรื่องงานการตัดสินใจงานวันนี้มี feel โลเล7 8 9 10มี feel โลเลอย่าใจร้อนนะคิดก่อนตัดสินใจนะเรื่องงานมีโอกาสได้เดินทางไกลเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะส่วนความรัก คนรักนะคะ มาดูเรื่องความรักก่อน ความรักถ้าคนโสดนะคะถ้าคนโสด มีโอกาสจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรสหายเก่าๆแฟนเก่านะคะหรือช่วงนี้ แฟนรักแฟนเราอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายหรือพักใจ หรือคนที่เพิ่งอกหักมาเนี่ยพักใจก่อนแล้วถึงจะไปต่อนะคะรู้สึกว่าความรักเนี่ยต้องพัก แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วคนรักอาจจะเจ็บป่วย อีกนัยยะหนึ่งถ้าโสดจริงๆนะคะมีโอกาสจะนะคะได้เจอคนที่เพิ่งอกหักมาหรือเจอเพื่อนเก่านะคะใดๆนะคะเรื่องความรัก ไม่ขาดหรอกนะในสัปดาห์นี้นะคะมีโอกาสจะได้เจอของใหม่ รักใหม่ นะคะ คน รักใหม่คนอุปถัมภ์ค้ำชูหรือจะมีคนเข้ามานะคะเรื่องความรักจะได้เจอรักทางไกลด้วยเดินทางแล้วจะได้เจอนะคะช่วงนี้จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเดินทางตลอดพุธกลางวันเดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงานเดินทางไปเที่ยว หรือนะคะ อาจจะไปเที่ยวที่ไหนรู้ไหม นะคะทะเลนะคะมีฟีลว่าจะได้ไปทะเลด้วยในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์การเดินทางแบบกระทันหันเกี่ยวกับหน้าที่การงานแล้วอาจจะได้แวบไปเที่ยวด้วยนะคะ ช่วงนี้การงานเด่นนะคะมีโอกาสได้งานเพิ่มงานเสริมงานก้าวหน้ามีดวงอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ จิตใจมีความสุขนะคะรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายไปหมดนะคะ มีโอกาสที่เพื่อนเก่าๆจะมาหานะคะนัดเจอกันมีความสุขนะคะเพื่อนเก่ามิตรสหายเก่าๆหรือถ้าได้มิตรใหม่ก็ได้เป็นมิตรที่ดีนะคะหรือจะได้ แฟนเด็กนะคะ เป็นไปได้นะ โชคลาภเด่นมากคนวันพุธนะคะคุณจะมีโชคมีลาภนะคะ โชคจากบ้านเลขที่โชคจากตัวคุณเองนะคะหรือคนใกล้ตัวให้โชคนะคะ บุตรบริวารให้โชคค่ะเลขมงคลเลขหน้าไพ่นะคะมี1มี9มี6 มี1มี9มี6มี2บ้านเลขที่คือสื่อนำโชค นะคะมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในวันที่6และที่7มีเกณฑ์เดินทางไกลเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะวันที่3จะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรเก่าหรือสหายใหม่ๆนะคะวันที่2นะคะวันที่2อาจจะได้ไปเกี่ยวพันกับสถานปฏิบัติธรรมหรือวันที่2เนี่ยนะคะช่วงนี้ ถ้าใครมีปัญหาให้อยู่นิ่งๆเดี๋ยวก็ดีนะคะวันที่4นี่งานหนักนะคะทุ่มเทนะคะมีงานเพิ่มงานเสริมถือว่ากลมกล่อมมากๆนะคะดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ วันไม่มีไพ่เตือนเลยนะคะเตือนเรื่องเดียวอย่าขับรถเร็วนะคะ1วันที่5ที่6เดินทางไกลนะคะ วันที่5 6 7เนี่ยเดินทางไกลนะคะ วันที่1เนี่ยจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะจะมีผู้หญิงคนหนึ่งหรือผู้ชายคนหนึ่งนะคะเข้ามาอุปถัมภ์เราทั้งเรื่องงานเงินนะคะ จะมีความโชคดีนะคะเจ้าของดวงชะตาเนี่ยนะคะการเงินถือว่าปังช่วงนี้นะคะคลี่คลายนะคลี่คลายเรื่องเงินนะคะมีโอกาสได้งานใหม่ด้วยได้งานเพิ่มงานเสริมด้วยนะคะหรือจะได้ไปยุ่งเกี่ยวกับสถานที่สวยงามหรือตัวคุณเองนะคะจะได้ไป เสริมสวยนะคะหรือว่าตัวเองเนี่ยนะคะจะได้ไปยุ่งกับความสวยความงามหรือจะไปเที่ยวสถานที่สวยงามนะคะโดยสัปดาห์นี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะแต่คนรักถ้าใครมีแฟนแล้วดูแลสุขภาพของคนรักด้วยนะคะหรือถ้าใครคุยกันอยู่นะคะในสัปดาห์นี้อาจจะนิ่งใส่กันงอนกันนะคะถ้าโสดก็จะได้เจอรักใหม่ๆเจอคนใหม่ๆหรือคนเก่าจะกลับมาว้าวดีค่ะไพ่ดีไพ่สวยนะคะสุขภาพระวังหัวเข่าต้นคอความเครียดนะคะ ทำบุญเสริมดวง ทำบุญเสริมดวงให้ทำบุญกับ เทพเทวดาที่อยู่อาศัยหรือทำบุญกับเด็กนะคะหรือหมาแมวหรือนะคะหรือสัตว์ใหญ่นะคะทำบุญได้นะคะว้าวดวงดีมากเลยนะคะวันที่สอง อาจจะได้ไปยุ่งกับสถานปฏิบัติธรรมหรือจะได้ไปสถานที่นะคะวัดวาอารามโบสถ์ต่างๆวันที่1เนี่ยปังมากเลยเงินงานรักถือว่าเป็นวันที่โชคดีนะคะจะได้เจอเพื่อนเก่ามิตรสหายเก่าๆหรือจะมีเพื่อนใหม่นะคะหรือแฟนเก่านะคะจะกลับมาหรือจะได้ของกินของฝากจากเพื่อนรักนะคะอ่ะวัน เป็นสัปดาห์ที่คุณมีความสุขแล้วกันนะพุธ กลางวัน โชคดีจ้ะ พุธกลางวันโชคดีโชคดี